ตอนที่ สามร้อยแปดสิบ การสร้างเต่าระดับหุนหยวน ภายในห้องอันเงียบสงบของคฤหาสน์ถ้ำ หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิหยิบยาตั้นเม็ดแรกขึ้นมากิน และกินผลไม้ตามก่อนจะหยิบเหยือกข้างๆขึ้นมาดื่มจิตวิญญาณของเขาเปล่งประกายระยิบระยับ รู้สึกดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา สำหรับความพยายามครั้งแรกในการสร้างเต่าระดับหุนหยวน สถานะของข้าต้องดีมากขึ้นแน่ๆ หลัวเฟิงไม่เคยฟุ่มเฟือยขนาดนี้มาก่อน เพราะยาตันเม็ดเดียวและผลไม้ก็มีมูลค่าถึง แปดหมื่น แต้มแถมยังไม่รวมค่าไวน์อีก มาเริ่มสร้างกันเลย หลัวเฟิงมีต้นแบบของเต่าแห่งชีวิตและความตายหุนหยวนอยู่ในใจแล้ว และตอนนี้เขาต้องสร้างสรรค์สิ่งที่เขาจินตนาการไว้ ไปทีละชิ้น ดวงตาแห่งชีวิตและความตายบนหน้าผากของหลัวเฟิงเปิดออก และด้วยความตั้งใจของเขาลวดลายลับมากมายถูกวาดขึ้นในความว่างเปล่าเบื้องหน้า ลวดลายลับเหล่านี้หลอมรวมชีวิตและการทำลายล้างเข้าไว้ด้วยกัน อย่างเป็นธรรมชาติ ทุกสิ่งราวกับถูกสร้างขึ้นมาเองตามธรรมชาติ หนึ่งวัน สองวัน หนึ่งร้อยวัน หนึ่งพันวัน หนึ่งหมื่นวัน หลัวเฟิงสร้างแผนที่ลวดลายลับอย่างพิถีพิถัน ด้วยความเร็วในการสร้างปัจจุบันของข้า ข้าประเมินว่าจะใช้เวลาราวสิบยุค จึงจะสำเร็จ หลัวเฟิงสรุป เต่าระดับหุนหยวนนั้นกว้างใหญ่ไพศาล เทียบเท่ากับแผนที่ลวดลายลับระดับบรรพบุรุษ จำนวนลวดลายลับนั้นช่างมหาศาลร่างทีละชิ้นอย่างไม่หยุดหย่อน การร่างทีละชิ้นให้สำเร็จจะใช้เวลาประมาณสิบยุค ฟังดูดี แต่เมื่อสร้างขึ้นทีละชิ้นจริงๆ กลับมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย หลัวเฟิงหยุดคิดเป็นระยะระยะเพื่อครุ่นคิดและแก้ไขปัญหา มันเหมือนกับการสร้างเครื่องจักรที่ซับซ้อนอย่างมาก ที่ทอดยาวหลายพันล้านกิโลเมตร ปัญหาในช่วงแรกจะมองไม่เห็นจนกว่าจะสร้างไปได้ครึ่งทาง ซึ่งเป็นจุดที่ปัญหาที่แก้ไม่ได้ปรากฏขึ้น การสร้างเต๋าก็เช่นเดียวกัน ปัญหาที่ซ่อนเร้นมากมาย ไม่สามารถแก้ไขได้ในระยะหลัง ทำให้ต้องแก้ไขและผสานรวมอย่างหลวมหลวมไปก่อน เมื่อแผนที่ลายลับขนาดมหึมาถูกสร้างขึ้นในที่สุด ก็ผ่านพ้นไปแล้ว สิบแปด ยุค ในที่สุดก็สำเร็จ หลัวเฟิงมองแผนที่ลายลับอันกว้างใหญ่ และลอยอยู่เบื้องหน้าด้วยความตื่นเต้น แม้จะเหนื่อยล้า แต่เขาก็สามารถสร้างแผนที่ลายลับที่สมบูรณ์ได้ แผนที่นี้ยิ่งใหญ่และลึกซึ้งเทียบเท่ากับแผนที่ลายลับระดับบรรพบุรุษได้อย่างลงตัว เต่าแห่งชีวิตและความตายฉบับแรกที่สร้างขึ้นมา สิบแปด ยุคในที่สุดก็ถูกสร้างขึ้น หลัวเฟิงจ้องมองแผนที่ลายลับเบื้องหน้า น่าเสียดายที่ยังมีข้อบกพร่องอยู่มากมาย ข้ามองค์เห็นปัญหามากมายได้ในทันที ถึงกระนั้น อย่างน้อยโครงสร้างขนาดใหญ่ก็ถูกสร้างขึ้นแล้ว นี่คือโครงสร้างในระดับเดียวกับแผนที่ลายลับ ระดับบรรพบุรุษข้ายังได้เรียนรู้บทเรียนมากมายจากมัน หลัวเฟิงพึงพอใจอย่างมาก เขาเชื่อว่าการสร้างครั้งที่สองจะต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน มาทดสอบกันว่าการสร้างอวตารจากแผนที่รูปแบบลับนี้จะเป็นอย่างไง หลัวเฟิงคิดเพียงแค่สังเกตแผนที่รูปแบบลับ ก็ยังพบข้อบกพร่องบางอย่างที่ไม่อาจตรวจพบได้ แต่การสร้างอวตารจากแผนที่นี้เผยให้เห็นปัญหามากมาย ภายในร่างอวตาร พลังงานในห้องอันเงียบสงบของคฤหาสน์ถ้ำนั้น ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับผู้ฝึกฝนภายในกรงถัก ด้วยความคิดเพียงชั่วครู่หลัวเฟิงก็เริ่มควบแน่นร่างกายจากพลังงานอันมหาศาลที่พุ่งทะยานขึ้นไปสู่ พลังงานสำรอง หนึ่งร้อยห้าสิบพันล้านเท่า เกินกว่าร่างกายเดิมของหลัวเฟิง มาฮือมาจนควบคุมร่างกายส่วนใหญ่ได้ยากลำบาก ต้องแปลงร่างเป็นทะเลโลหิต ซึ่งควบคุมผ่านระบบการจัดรูปแบบ ในขณะที่บางส่วนยังคงรูปร่างมนุษย์ที่มีเกล็ดสีฟ้าอมเขียวปกคลุมร่างกาย ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เปล่งรัศมีอันไร้ที่ติเมื่อรู้สึกถึงอวตารนี้ หลัวเฟิงมีความรู้สึกที่หลากหลาย เต่าแห่งชีวิต และความตายหุนหยวน รุ่นแรกมีข้อบกพร่องมากมาย ทำให้ควบคุมร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่ได้ พลังงานสำรองส่วนใหญ่สามารถแปลงร่างเป็นทะเลโลหิตได้เพียงเท่านั้น อย่างไรก็ตามร่างมนุษย์ที่ควบแน่นอยู่นั้นค่อนข้างแข็งแกร่ง และเกล็ดสีฟ้าอมเขียว ก็คล้ายคลึงกับเกล็ดโลหิตของหอคอยแห่งดวงดาว บางส่วน หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงร่างอวตาร ภายในกรงถักเต๋าแห่งชีวิตและความตายครึ่งหุนหยวน สามารถเสริมความแข็งแกร่งได้ไม่ว่าจะมากน้อย เพียงใดแม้จะอยู่ภายในกรงถักก็ตามปริศนามากมายที่เพิ่มเข้ามา อาจเพิ่มความสามารถได้ แต่ก็อาจเป็นข้อบกพร่องได้เช่นกัน ผู้รู้แจ้งกึ่งหุนหยวนหลายคนพยายามเพิ่มปริศนา แต่ก็เกินความจำเป็นพลัง ไม่เพียงแต่ไม่เพิ่มขึ้น แต่ยังลดลงอีกด้วย แม้ว่าหลัวเฟิงจะสร้างเพียงรุ่นแรก แต่อวตารนี้ยังคงแข็งแกร่งกว่าร่างกายเดิมมาก การควบคุมร่างกายโดยรวมลดลงเล็กน้อย แต่ส่วนที่ควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ก็เพิ่มพลังงานสำรองมากกว่า ห้าสิบพันล้าน เท่า ทำให้พลังงานสำรองโดยรวมเพิ่มขึ้นอย่างมาก พลังต่อสู้ของร่างมนุษย์เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล แข็งแกร่งกว่า เต่าแห่งชีวิตและความตายครึ่งหุนหยวน มาก มีข้อบกพร่องมากเกินไป แม้แต่ระบบจิตสำนึกก็ยังมีปัญหาอยู่ หลัวเฟิงสังเกตเห็นปัญหาเพิ่มเติมในแผนที่รูปแบบลับ เต่าแห่งชีวิตและความตายครึ่งหุนหยวน ฉบับแรกที่สร้างขึ้นจากร่างอวตาร ต้องรื้อถอนทั้งหมดแล้วเริ่มต้นใหม่ เริ่มความพยายามครั้งที่สอง เพื่อสร้างเต่าแห่งชีวิตและความตายระดับหุนหยวน ด้วยประสบการณ์จากการสร้างครั้งแรก หลัวเฟิงจึงพิถีพิถันมากขึ้นในครั้งที่สอง เขาต้องระมัดระวังอย่างมากในตอนเริ่มต้นการสร้างรูปแบบลับ เพราะรูปแบบที่ตามมาทั้งหมดถูกสร้างขึ้นบนรากฐานเหล่านี้ ครั้งนี้ใช้เวลาน้อยลงเล็กน้อย ใช้เวลา สิบห้า ยุคในการสร้างเต่าแห่งชีวิตและความตายหุนหยวนฉบับที่สอง แข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนมาก หลัวเฟิงมองแผนที่รูปแบบลับอันกว้างใหญ่เบื้องหน้า การผสมผสานระหว่างชีวิตและการทำลายล้างภายในรูปแบบนั้น เปล่งประกายวาววับ แม้จะทำให้หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงพลังอันยิ่งใหญ่บางอย่างอย่างเลือนราง บูม พลังนี้ล่อลวงจิตใจของหลัวเฟิงอย่างแนบเนียน ดึงดูดเขาเข้ามาหา ข้ารู้สึกถึงพลังระดับสูงสุดแล้ว แต่ข้ายังขาดอีกเล็กน้อย หลัวเฟิงพึมพำว่า แผนที่ลายลับของข้าใกล้เคียงกับพลังระดับสูงสุดมาก หลัวเฟิงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง แผนที่ลายลับครั้งนี้ยังกว้างใหญ่ไพศาลมาก จนหลัวเฟิงมองไม่เห็นจุดบกพร่อง แผนที่ลายลับอันกว้างใหญ่ดูเหมือนจะเป็นหนึ่งเดียวกัน แผนที่ลายลับระดับบรรพบุรุษดูเหมือนจะเป็นต้นกำเนิด แผนที่ลายลับปัจจุบันของหลัวเฟิงก็ดูเหมือนจะเป็นต้นกำเนิดเช่นกัน ข้าหาจุดบกพร่องใดๆจากภายนอกไม่ได้ หลัวเฟิงครุ่นคิด ถึงแม้จะสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ของพลังระดับสูงอย่างเลือนราง แต่เห็นได้ชัดว่าเต่าแห่งชีวิตและความตายหุนหยวนรุ่นที่สองนี้ยังไม่บรรลุการแปลงสภาพเชิงคุณภาพ ไม่ได้กลายเป็นเต่าระดับหุนหยวน หลัวเฟิงตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดี เนื่องจากสติปัญญาของค่ายผู้ฝึกฝนได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะแล้ว จากประสบการณ์ของเหล่าขุนนางเทพ ทั้งเจ็ดองค์ก่อนหน้า เมื่อเข้าใจเต๋าระดับหุนหยวนแล้ว ระดับชีวิตก็สามารถก้าวข้ามไปยังระดับเทพได้โดยตรงอ แต่บัดนี้เขายังคงบรรลุออกจากกรงถักไม่ได้ พิสูจน์แล้วว่ารุ่นที่สองยังคงล้มเหลว แม้จะใกล้สำเร็จ แต่มันก็ยังคงล้มเหลว เมื่อดูจากแผนที่รูปแบบลับแล้ว ข้อบกพร่องยังคงมองไม่เห็น ดังนั้นเรามาสร้างร่างอวตารกันก่อนดีกว่า หลัวเฟิงพยายามสร้างร่างอวตารอีกครั้ง ร่างโคลนมนุษย์ดูดซับพลังงานจากห้องอันเงียบสงบในคฤหาสน์ถ้ำและเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ระหว่างกระบวนการก่อตัวเกล็ดสีแดง เลือดปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของร่างโคลนนี้ คล้ายกับเกล็ดเลือด หอคอยแห่งดวงดาว ประมาณ แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อการก่อสร้างดำเนินไปรัศมีของร่างโคลนนี้ก็น่ากลัวยิ่งขึ้น บูม ร่างโคลนนี้เริ่มก่อตัวเป็นอาณาเขตกฎที่มองไม่เห็น อาณาเขตกฎที่น่าสะพรึงกลัวสามารถกดทับร่างกายเดิมของหลัวเฟิงได้ ร่างโคลนนี้มีพลังสำรองมากกว่าเดิมถึง สิบเก้าจุดหนึ่ง พันล้านเท่า แต่กลับควบคุมพลังทุกส่วนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ระบบจิตสำนึกก็ควบคุมทุกส่วนของร่างโคลนได้อย่างสมบูรณ์ และพลังของจิตวิญญาณก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ด้วยร่างโคลนนี้จิตวิญญาณน่าจะไปถึงระดับพื้นฐานของโลกแล้ว หลัวเฟิงประหลาดใจ เวอร์ชั่นที่สองนี้ยอดเยี่ยมมาก พลังสำรองนั้นน่าสะพรึงกลัวจิตวิญญาณแข็งแกร่ง จิตใจในตอนนี้ของข้าคิดว่าความเร็วในการทำงานนั้นเร็วกว่า ตอนที่ร่างกายเดิมของข้าดูดซับสมบัติไปมากมายหลายเท่า หลัวเฟิงมองกรอบเกล็ดสีเลือดบนพื้นผิวร่างกายของเขา ซึ่งอธิบายได้ว่าไม่สามารถทำลายมันได้ กรอบเกล็ดขยายออกอย่างเป็นธรรมชาติ หลอมรวมเป็นใบมีด หลัวเฟิงถือมีด ร่างกายข้าแปลงร่างเป็นอาวุธได้ หลัวเฟิงแกว่งมีดในมืออย่างแผ่วเบา มีดเล่มนั้นฉีกผ่านห้วงอวกาศได้อย่างง่ายดาย ข้ายังหนีไม่พ้นกรงถัก แต่ร่างโคลนนี้น่าจะเทียบเท่ากับสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงได้ หลัวเฟิงตัดสินใจ เต่าแห่งชีวิตและความตายหุ่นหยวนฉบับที่สองใกล้จะสำเร็จแล้ว ถึงแม้ข้าจะยังหนีไม่พ้นกรงถัก แต่ขนาดและพลังของร่างกายก็เพียงพอที่จะเทียบเคียงกับชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงที่แท้จริงได้ ต้นกำเนิดนับพันล้านที่ข้าวางแผนจะสร้างไว้ในร่างกายของข้าอยู่ที่ไหน หลัวเฟิงสังเกตเห็นจุดนี้ไม่พบต้นกำเนิดใดๆเกิดขึ้นในร่างกายของเขา ข้าค้นพบปัญหาแล้ว เพื่อขจัดข้อบกพร่อง ข้าจึงลดทอนพลังแห่งชีวิตและการทำลายล้าง ข้าจำเป็นต้องเสริมพลังทั้งสองนี้ หลัวเฟิงยังคงร่างโคลนฉบับที่สองไว้ในครั้งนี้ เนื่องจากร่างโคลนนี้ใช้เพียงสมบัติบางส่วนเท่านั้น จึงช่วยเพิ่มความเร็วในการคิด ความเข้าใจและด้านอื่นๆมาก ร่างโคลนฉบับที่สามนั้นมีความซับซ้อนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผสานรวมความลึกลับของชีวิตและการทำลายล้างไว้มากขึ้น สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เมื่อสร้างแผนที่รูปแบบลับสำเร็จ หลัวเฟิงรู้สึกถึงพลังระดับสูงสุดบางอย่าง และพลังนี้ดูเหมือนจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม แผนที่รูปแบบลับนั้นกว้างใหญ่และซับซ้อน เทียบเท่ากับแผนที่รูปแบบลับระดับบรรพบุรุษ ใกล้พลังสูงสุดเข้าไปอีก หลัวเฟิงคิด แต่ยังมีบางอย่างที่ขาดหายไปอะไรที่ขาดหายไปล่ะ กำลังพยายามสร้างร่างโคลน พลังงานจากห้องอันเงียบสงบของคฤหาสน์ถ้ำถูกระดมพลเพื่อเริ่มสร้างร่างโคลนรุ่นที่สามในชั่วพริบตา ร่างสูงใหญ่ของหลัวเฟิงปรากฏขึ้นภายในห้องอันเงียบสงบของคฤหาสน์ถ้ำต้องใช้พลังงานสำรองมากกว่า สามหมื่น ล้านเท่าในการสร้างร่างโคลนนี้ หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงความน่าเกรงขามของร่างโคลนนี้ ซึ่งมีต้นกำเนิดสามแห่งภายในร่างกาย และต้นกำเนิดที่ซ่อนอยู่ทั้งสามแห่ง สามารถสะสมพลังงานได้หนึ่งแสนล้านเท่า จิตใจของข้าคิดว่าความเร็วในการทำงานนั้นแข็งแกร่งกว่าร่างโคลนรุ่นที่สองถึงสิบเท่างั้นหรือ จิตวิญญาณของข้าน่าจะเทียบเท่ากับระดับพื้นฐานของโลกทั่วไป ร่างกายของข้าไม่อาจทำลายได้ หลัวเฟิงรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอาวุธที่น่าสะพรึงกลัว แม้แต่กล้ามเนื้อและกระดูกก็ยังแสดงลักษณะบางอย่างที่ มีเกล็ดสีเลือดยังต่างกันเล็กน้อย แค่สมบูรณ์แบบกว่านิดหน่อย ถ้าโครงสร้างทางกายภาพทั้งหมดของข้าคล้ายกับเกล็ดเลือด ร่างกายของข้าคงเป็นอมตะร่างกายจะเป็นอาวุธที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงสิ่งนั้นมากขึ้นอีกนิด และนั่นคือ เต่าแห่งชีวิตและความตายระดับหุนหยวนที่สมบูรณ์แบบ เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะเป็นกลายเทพลำดับที่แปดและทุกส่วนของร่างกายจะเทียบเคียงกับเกล็ดเลือดของหอคอยแห่งดวงดาว ไม่อาจทำลายได้ ร่างกายทั้งหมดจะเปรียบเสมือนอาวุธที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด และทำลายล้างทุกสิ่ง ยังต้องเสริมพลังทำลายล้างอีกเยอะ ถึงร่างกายจะดูเหมือนอาวุธพลังสถิตจะยิ่งน่ากลัว ไม่สิ หลัวเฟิงเกิดความกระจ่างในทันที ผิดแล้ว ข้าคิดผิด หลัวเฟิงตระหนักถึงปัญหานั้นทันที ในฐานะผู้รู้แจ้งเขาไม่มีความแปดเปื้อนทางสายเลือด หรือมลทินแห่งความทรงจำ ดังนั้นเขาจึงสามารถเข้าใจปัญหาของตัวเองได้อย่างชัดเจน ในเวอร์ชั่นที่สองข้าแสวงหา การไร้ข้อบกพร่อง ทำให้การผสมผสานความเป็นความตายสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น นับจากนั้นข้าก็เริ่มหลงทาง แสวงหาที่ไร้ข้อบกพร่องอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นสู่สมดุลแห่งชีวิต และการทำลายล้าง สมดุลแห่งชีวิต และการทำลายล้าง ร่างกายของข้าจึงมีต้นกำเนิดเพียงสามแห่ง แทนที่จะเป็นต้นกำเนิดนับพันล้านแห่งที่วางแผนไว้ ขณะเดียวกันทิศทางการทำลายล้างของข้าก็ทวีความรุนแรงขึ้น แม้แต่กล้ามเนื้อและกระดูกก็กำลังแปรเปลี่ยนเป็นเกล็ดสีเลือด แต่ในความเป็นจริงดูเหมือนว่าข้าจะใกล้จะเป็นเทพแล้ว แต่หากเดินผิดทางข้าคงไปไม่ถึง หลัวเฟิงตระหนัก เพราะรากฐานของข้า ครึ่งสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนและเต่าแห่งความตาย ให้ความสำคัญกับชีวิตเป็นหลัก รากฐานคือชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ เป็นไปไม่ได้ที่จะให้ผล สมดุลแห่งชีวิตและการทำลายล้าง สิ่งที่เรียกว่าใกล้ถึง มันเป็นแค่ภาพลวงตา เต่าของข้ามิใช่เส้นทางแห่งชีวิต และความสมดุลแห่งการทำลายล้าง มันคือเส้นทางสูงสุดมุ่งสู่จุดสูงสุดแห่งชีวิตก่อน